ครับคลิปนี้เราจะมา ชมประตูกาลเวลานะครับ วัดพระงาม วันนี้ Amazing มากนะครับ เป็นวัดร้างนะครับ วัด พระงามนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ นี่เป็นเป็นเป็นบริเวณวัดนะครับเนี่ย แต่ร้างนะครับ ใช้ได้ดอกไม้บ่ ให้ท่านผู้ชมดูดู หืม วัดพระงาม อ้าวเพื่อนนะโมเหรอ นี่ไง โอ้สวยมากเลย ประตูกาลเวลานะครับ ทางเขา พานะโมมาเที่ยวอยุธยาครับมื้อนี้ เออตรงนี้มีเศียรพระด้วยเนี่ย เศียรพระด้วยอย่างน้อยครับนะ โน่นจุดไหว้พระนะครับ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อย อ่าวางดอกไม้ไว้ก่อน
กราบสิ กราบลงลูกกราบลง
สามที พูดว่ายังไงพ่อพูดพ่อให้พูดยังไง
นะโมตัสสะ
หันหน้ามา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะกา
ไปเดินดูรอบๆสินะโม
หนูอยากถ่ายรูป
ครับเดินดูรอบๆวัดสิ
นั่งไม่ได้ลูก
ผักตบรอบๆเลยเนี่ยผักตบชวา อัพอืม
ไปลงไป
ทำไมมันรูดอย่างเงี้ย
หืม
ของโบราณเนาะ
แต่วัดเก่าแล้วอยู่เนี่ย
ไป
เกือบกับโก้ขนาดเลย
เออโอเค ไป โอ้ปานห้าน
โก้ปันหานเนาะ
ไป
ไปนำทีมได้ลูกพี่
ประตูนี่งามเนาะ
ประตูกาลเวลาเนี่ยนะครับ แต่ประตูนี่เห็นแล้วมันเหมือนเขาย้อนเวลาเลยครับเนี่ย ย่างเข้าย่างออก ย่างเข้าเหมือนอีกภพหนึ่ง งดงาม อ่าบ๊ายบายท่านผู้ชมด้วยครับจะกลับแล้วครับหันหน้ามา
โมหันหน้ามา
อ่ะคือบ๊ายบายโดนครับ
<laughs> คักบ่ครับมื้อนี้ สวัสดีท่านผู้ชมน้ำ